Finish it.
ก็ก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยกินอันนี้
No, that's not how it works today. Not today. เร็วๆ
ไม่
Put it in your mouth and eat it. The whole thing.
ผักนี้มันขมอ่ะ
It's okay. ไม่เป็นไรหรอก สงสัยบีน่ากับบรู๊คลินชอบให้ daddy ดุใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่
Mommy, I'm serious. Make sure they finish it.
โอเค
I gotta go to work.
อ่า ของใคร
Again. Why every day? Uh, don't go. I let you stay here. Just stay here.
ไม่ใช่เป็นวิธีทำบิดเบือนการกินบรอกโคลีนะบี
Yeah, you still gotta eat the broccoli. <laughs>
Stay here. Stay here. Don't go anywhere.
อ่ะ กินบรอกโคลีค่ะคุณ
บรอกโคลีอะไรเป็นอย่างนี้
เวอร์จริง ไม่ต้องมั่วเลยกินเลยเร็วๆ อ่ะมิสเตอร์บรู๊คลิน
ไม่ จะเอาข้าวก่อน
เร็วๆ หมดเร็วคำนั้นเร็วๆ one bite ใหญ่ๆ เร็วๆครับ
ก็มันมันไม่อร่อย
มันไม่อร่อยแต่ว่ามันมีประโยชน์ โอเค อ่าไหนคำหนึ่งใหญ่ๆ เร็วๆ
มันไม่มีประโยชน์
มันมีประโยชน์
ไม่มี
มันมี
ไม่มี มันผักผักเส้นใหญ่เลยค่ะ นี่ มันคือเต้าหู้ต่อมาเป็นบรอกโคลีค่ะ
ไหนขอดูสิคะ โอ้โอ้โอ้กับชีสเหรอคะ นี่
อืม
อ่ะบอกสิครับ
จอดูบุคลิน
อือหือ จอร์จไม่ยอมกินบุ๊กกินใช่ไหมอือหือ ส่งไปให้ที่ไหนครับ
อังกฤษ
ก็กินสิครับ โชว์จอร์จเร็ว เออ ด้วยความอยากโชว์จอร์จ
โอ้
อือหือ
บีน่าด้วยบีน่าด้วย
อ่ะบีน่าด้วยบีน่าด้วยตามบีน่ามั้งอ่ะอ่ะแล้วแล้วแล้ว
เพื่อนเพื่อนทุกคนพี่พี่เอ่อต้องกินบรอกโคลีและชีสโอเคไหม
อ่ะแล้วหนูกินอะไรอยู่เนี่ยนะ
แครอทกับชีสโอเคไหมคะ
เอาเข้าปากค่ะ เข้าปากค่ะ